สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งกันครับ ที่ต้องบอกว่ามันมีสองด้านในต้นเดียวเลย หลายคนน่าจะเคยเห็น หรือบางทีที่บ้านอาจจะมีปลูกอยู่ด้วยซ้ำ นั่นก็คือต้นหูกระจง หรือในชื่อมงคลมงคลว่าแผ่บารมีนั่นเองครับ เป็นต้นไม้ที่ทั้งสวย แล้วก็น่ากลัวมากในเวลาเดียวกันเลยแหละครับ ประโยคนี้ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินกันแน่ ๆ มันกลายเป็นวลีเด็ดระดับชาติไปแล้วนะครับ มาจากเดี่ยวไมโครโฟนนี่แหละ จนตอนนี้กลายเป็นเหมือนมีมที่แชร์กันทั่วโซเชียลเลย พอใครพูดถึงต้นหูกระจงปุ๊บ ประโยคนี้ลอยมาเลยทันที และคำถามก็คือทำไมล่ะครับทำไมต้องปลูกให้ห่างจากบ้านด้วย เบื้องหลังรูปทรงที่มันสวยงามเหมือนร่มที่กางเป็นชั้นๆ เนี่ย มันซ่อนความลับอะไรเอาไว้กันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้าต้นหูกระจงกันให้ลึกซึ้งขึ้นอีกสักหน่อยดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เนี่ยแหละครับ ดูสิครับ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่คือเสน่ห์ของมันเลย ทรงพุ่มที่แตกกิ่งก้านออกมาเป็นชั้นๆ แผ่ออกไปในแนวราบแบบเป็นระเบียบมากๆ ทำให้มันดูโดดเด่น มีสไตล์ และที่สำคัญคือให้ร่มเงาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ใครจะไปคิดว่าต้นไม้ที่เราเห็นกันจนชินตาในบ้านเราเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นไม้ที่มาจากถิ่นกำเนิดที่ไกลถึงแอฟริกาตะวันตกเลยนะ ส่วนชื่อแผ่บารมีเนี่ยก็เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นในไทยเรานี่แหละครับ ตามความเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมีทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข ทีนี้มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันบ้าง หลายคนอาจจะสับสนกับต้นหูกวางเพราะหน้าตาคล้ายกัน แต่มีจุดสังเกตง่ายนิดเดียวเลยครับ ให้ดูที่ใบ ใบของหูกระจงเนี่ยจะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนเปลือกลำต้นก็จะออกสีน้ำตาลอมเหลือง แล้วผิวก็จะค่อนข้างขรุขระหน่อยๆครับ ในบ้านเราที่เจอกันหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม แบบนี่แหละครับ คือพันธุ์ธรรมดาที่เห็นได้ทั่วไปเลย พันธุ์หนาม ซึ่งเอาจริงๆ ฟอร์มสวยไม่แพ้กันเลยนะฮะ แต่คนอาจจะไม่ค่อยปลูกเพราะชื่อมันนี่แหละ แล้วก็สุดท้ายคือพันธุ์แคระ ซึ่งอันนี้จะหาดูค่อนข้างยากหน่อยครับ และแล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ครับ ความขัดแย้งในตัวเองของต้นไม้ต้นนี้ ที่ด้านหนึ่งคือความสวยงาม แต่อีกด้านก็แฝงความร้ายกาจเอาไว้เหมือนกัน สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ ข้อดีคือ สวย ให้ร่มเงาดี เป็นไม้มงคล แถมยังโตเร็วทันใจอีกต่างหาก แต่ข้อเสียก็มากกลัวไม่เบาเลย โดยเฉพาะเรื่องระบบรากที่บอกเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ตามมาด้วยการผลัดใบที่ต้องเก็บกวาดกันบ่อยหน่อย แล้วก็กิ่งก้านที่อาจจะใหญ่เกินควบคุมได้ครับ ใช่เลยครับ ตัวการหลักที่ทำให้เกิดคำเตือนสุดฮิตนั่นก็คือ รากของมันนี่เอง ลองนึกภาพตามนะครับ รากของมันเนี่ยโอ้โห ทั้งแข็งแรง ทั้งแผ่ขยายไปได้ไกลมาก มันไกลและแรงซะจนกระทั่ง สามารถชอนไชเข้าไปทำลายท่อประปาใต้ดิน หรือดันจนกำแพงบ้านร้าวได้เลยนะฮะ ซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงมาแล้วด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ ผู้รู้แนะนำว่าควรจะปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน กำแพงหรือโครงสร้างอะไรก็ตาม อย่างน้อยที่สุดคือ สี่ถึงห้า เมตร ย้ำเลยนะครับว่าระยะนี้สำคัญมากๆ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาในระยะยาวครับ พอได้ยินถึงความร้ายกาจของมันแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มกลัว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเรารู้วิธีจัดการมันอย่างถูกต้อง เจ้าอสูรร้ายก็อาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีของบ้านได้เหมือนกัน มาดูกันครับว่าต้องทำยังไง อันนี้เป็นทริคที่เจ๋งมากเลยนะฮะ มันเหมือนกับการแฮ็กต้นไม้เลย คือบังคับให้มันโตออกด้านข้าง แทนที่จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พอนะ เราตัดยอดหลักของมันปั๊บ พลังงานทั้งหมดที่เคยจะส่งขึ้นข้างบนน่ะ มันจะถูกส่งไปที่กิ่งด้านข้างแทน ผลที่ได้ก็คือทรงพุ่มที่แผ่กว้างออกมา สวยงามสมชื่อแผ่บารมีเป๊ะเลยครับ นอกจากการตัดยอดแล้วก็ยังมีการดูแลอื่น ๆ ที่สำคัญเหมือนกันครับ หูกระจงเป็นต้นไม้ที่รักน้ำมาก ต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ และต้องขยันตัดแต่งกิ่งเพื่อควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในขนาดที่เราต้องการด้วย ส่วนเรื่องใบไม้ร่วงนี่ต้องบอกเลยว่าใครรักความสะอาดอาจจะมีเหนื่อยกันหน่อยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักต้นหูกระจงกันในทุกซอกทุกมุมแล้ว ก็มาถึงบทสรุปกันดีกว่า ว่าตกลงแล้วเราควรมองต้นไม้ชนิดนี้อย่างไรดี ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะฮะ มันคือต้นไม้สองหน้าชัดๆ เป็นความงามที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ให้ทั้งร่มเงาและความเป็นสิริมงคล แต่ก็ต้องการการวางแผนและการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยนะ ไม่อย่างนั้นจากเพื่อนรักอาจกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของบ้านได้ง่าย ๆ เลยครับ สุดท้ายนี้คำถามนี้คงไม่มีใครตอบได้ดีเท่ากับเจ้าของบ้านแต่ละคนแล้วล่ะครับว่า พอได้รู้ข้อมูลครบทุกด้าน ทั้งด้านที่สวยงาม แล้วก็ด้านที่น่ากลัว เมื่อมองดูพื้นที่ของตัวเอง สถานการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ย ความสวยงามอลังการของต้นหูกระจง มันคุ้มค่าพอที่จะเสี่ยงด้วยหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ